หลายคนอาจจะเข้าใจว่าสัตว์ที่อันตรายที่สุดในโลก คือสัตว์ที่มีนิสัยดุร้าย หรือสัตว์ที่มีคมเขี้ยวอันน่ากลัว แต่ในความจริงแล้วสัตว์ที่อันตรายที่สุด คือสัตว์ที่บางครั้งคุณอาจจะมองข้ามมันไปด้วยซ้ำ ในวิดีโอนี้รู้ไว้ใช่ว่า just facts จะพาคุณไปรู้จักกับ 10 อันดับสัตว์ที่อันตรายที่สุดในโลก โดยผลการจัดอันดับนี้เรียงตามจำนวนชีวิตของผู้คนทั่วโลกที่ถูกฆ่าโดยเพชฌฆาตเหล่านี้ภายในเวลา 1 ปี จะเป็นสัตว์อะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนไปดูคลิปช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ไปดูคลิปกันต่อเลยค่ะ อันดับที่ 10 ฉลาม ในขณะที่ภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ต่างๆ มักจะนำเสนอว่าฉลามเป็นฆาตกรที่อันตรายต่อชีวิตมนุษย์มากๆ แต่คุณทราบหรือไม่ว่าในความเป็นจริงแล้ว ฉลามโจมตีและฆ่าชีวิตมนุษย์เฉลี่ยปีละ 6-7 คนเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าบนโลกนี้มีฉลามมากกว่า 500 สายพันธุ์ แต่มีฉลามเพียงแค่ 3 สายพันธุ์เท่านั้นที่มีรายงานว่าทำร้ายมนุษย์ นั่นก็คือ ฉลามขาว ฉลามเสือ และฉลามหัวบาตร อย่างไรก็ตามโอกาสที่คุณจะถูกฉลามโจมตีและฆ่า มีเพียงประมาณ 1 ใน 3.5 ล้านเท่านั้น ถึงฉลามจะถูกมองว่าเป็นสัตว์อันตราย แต่ฉลามมักจะตกเป็นเหยื่อของมนุษย์ ฉลามถูกผู้คนนับล้านฆ่าทุกๆปี เนื่องจากมนุษย์ต้องการครีบของมัน หูฉลามอาหารราคาแพงที่หลายคนชอบทาน นำไปสู่การทำประมงที่ผิดกฎหมายและเกินขนาด ซึ่งจะทำให้ประชากรฉลามทั่วโลกหมดสิ้นไปในที่สุด อันดับที่ 9 ช้าง เรามักจะคิดว่าช้างเป็นสัตว์ที่ฉลาดเป็นมิตรกับผู้คน และยังเป็นสัตว์ที่ถูกนำมาใช้ในการแสดงละครสัตว์เพื่อให้ความบันเทิงแก่มนุษย์ แต่สถานะของช้างในฐานะสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุด หมายความว่าพวกมันมีน้ำหนักและพละกำลังมหาศาล โดยเฉลี่ยแล้วมีมนุษย์ถูกช้างฆ่าชีวิตระหว่างเผชิญหน้าประมาณ 500 คนต่อปี ไม่ว่าจะถูกโจมตีด้วยการเหยียบ ขว้างหรือทุบ อันดับที่ 8 ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปโปเตมัส หรือฮิปโป สัตว์บกเลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 3 รองจากช้างและแรด มีรูปร่างอ้วนกลมใหญ่ มีจุดเด่นคือมีส่วนหัวใหญ่และปากกว้าง ภายในปากมีเขี้ยวล่างยาวโค้งที่มีความยาวมากสุดได้ถึงประมาณ 50 เซนติเมตร ฮิปโปเป็นสัตว์ที่มีอุปนิสัยดุร้ายและฉุนเฉียวมาก โดยเฉพาะในช่วงผสมพันธุ์ ฮิปโปตัวผู้จะสู้กันอย่างรุนแรง และเมื่อพวกมันตกใจหรือได้รับบาดเจ็บจะดุร้ายมาก ส่วนฮิปโปตัวเมียที่เป็นแม่ลูกอ่อน จะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างดุร้ายตลอดเวลาด้วยความห่วงลูก โดยธรรมชาติแล้วฮิปโปเป็นสัตว์ที่ก้าวร้าวและหวงแหนอาณาเขตมากๆ ใน 1 ปีฮิปโปฆ่าชีวิตมนุษย์เฉลี่ยประมาณ 500 คน อันดับที่ 7 จระเข้ จากการสำรวจในปัจจุบัน จระเข้ถือว่าเป็นสัตว์ตัวใหญ่ที่ฆ่าชีวิตมนุษย์มากที่สุดในทวีปแอฟริกา จากข้อมูลขององค์กรอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ ใน 1 ปีจระเข้ฆ่าชีวิตผู้คนเฉลี่ย 1,000 ถึง 5,000 ราย จระเข้เป็นหนึ่งในสัตว์ใหญ่ที่สุด ดุร้ายที่สุด และอันตรายที่สุดในโลก จระเข้สายพันธุ์ที่อันตรายที่สุดคือจระเข้แม่น้ำไนล์ อันดับที่ 6 แมลงวันเซทซี ใครจะไปคิดว่าแมลงวันเซทซีตัวเล็กๆนี้จะเปรียบได้ดังแวมไพร์แห่งแอฟริกา แมลงวันเซทซีเป็นแมลงวันที่อาศัยอยู่ในเขตร้อนของทวีปแอฟริกา พวกมันชอบที่จะดูดเลือดสัตว์และมนุษย์ คงจะฟังดูไม่น่าเชื่อถือถ้าจะบอกว่าแมลงวันตัวเล็กๆแบบนี้สามารถกัดมนุษย์จนเสียชีวิตได้ แต่ในความจริงแล้วแมลงวันเซทซีเป็นพาหะนำโรคเหงาหลับ หรือ African Sleeping Sickness อาการของโรคก็คือผู้ป่วยจะมีไข้ปวดศีรษะรุนแรงหงุดหงิดอ่อนเพลียมาก ต่อมน้ำเหลืองบวมปวดกล้ามเนื้อและข้อต่อ โรคนี้เป็นโรคที่รักษายากในแอฟริกา และถ้าในบางพื้นที่ที่ขาดแคลนทรัพยากรทางการแพทย์ และผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษา สามารถทำให้ผู้ป่วยรายนั้นเสียชีวิตได้ ในแต่ละปีมีผู้คนเสียชีวิตจากโรคเหงาหลับที่แมลงวันเซทซีเป็นพาหะประมาณ 10,000 รายทั่วโลก อันดับที่ 5 แมลงคิสซิ่งบัก แมลงคิสซิ่งบักหรือมวนเพชรฆาต มีส่วนหัวแคบยาว เป็นแมลงที่มีถิ่นกำเนิดมาจากฝั่งละตินอเมริกา ก่อนที่จะแพร่ขยายไปสู่อเมริกาเหนือ ยุโรป โอเชียเนีย และเอเชีย เจ้ามวนตัวร้ายนี้ดูดกินเลือดของมนุษย์เป็นอาหาร อีกทั้งยังปล่อยพาหะของเชื้อชากาสให้กับมนุษย์ด้วย อาการแรกของโรคนี้คือมีไข้ปวดหัว ต่อมน้ำเหลืองหรือบริเวณที่โดนกัดจะมีอาการบวม จากนั้นปรสิตตัวร้ายก็จะเข้าไปอาศัยอยู่ในหัวใจและทำการเพิ่มตัว ทำให้หัวใจขยาย หลอดอาหารขยายตัว จนเกิดอาการหัวใจล้มเหลวและเสียชีวิตลงในที่สุด ใน 1 ปี แมลงคิสซิ่งบักเป็นพาหะนำเชื้อชากาสที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ประมาณ 12,000 ถึง 15,000 ราย แมลงชนิดนี้ระบาดอยู่ในหลายประเทศในแถบยุโรปและสหรัฐอเมริกา มักพบได้ตามบ้าน สิ่งก่อสร้างสกปรก ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ในกองท่อนไม้หรือในเล้าไก่ ตัวอ่อนของมันมักจะซุกซ่อนอยู่ในเศษขยะ อันดับที่ 4 หอยทากน้ำจืด ฟังดูแปลกแต่หอยทากน้ำจืดหรือ freshwater snail คือสัตว์ที่อันตรายอันดับที่ 4 ของโลก เช่นเดียวกับพวกแมลงต่างๆ หอยทากน้ำจืดไม่ใช่สัตว์ที่ฆ่าชีวิตมนุษย์โดยตรง แต่มันเป็นพาหะนำโรคที่ทำให้ผู้คนถึงแก่ความตาย เพราะในตัวของมันจะมีหนอนพยาธิชนิดหนึ่ง ที่สามารถทำให้มนุษย์ติดเชื้อเป็นโรคพยาธิใบไม้ในเลือดได้ หรือเรียกว่าโรคซิสโตสไมซิส องค์กรอนามัยโลกประเมินว่า หอยทากน้ำจืดเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผู้คนเสียชีวิตประมาณ 20,000 ถึง 200,000 รายต่อปี อันดับที่ 3 สุนัข เพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ก็เป็นหนึ่งในภัยคุกคามที่อันตรายที่สุดของมนุษย์เช่นกัน ในสหรัฐอเมริกา สุนัขและหมาป่าโจมตีมนุษย์ และนำไปสู่การเสียชีวิตเฉลี่ยประมาณ 30-50 รายต่อปี ซึ่งการโจมตีนี้มักจะเกิดจากสุนัขตัวเดียว และมักจะเป็นสุนัขของครอบครัว สุนัขของเพื่อนบ้าน หรือจากฝูงสุนัขอันตราย อย่างไรก็ตามการถูกสุนัขกัดจนถึงแก่ความตายนั้นหาได้ยาก เมื่อเทียบกับการเสียชีวิตจากการติดเชื้อพิษสุนัขบ้า โรคพิษสุนัขบ้าเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของผู้คนราวๆ 59,000 รายทั่วโลกในแต่ละปี ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่อยู่ในแถบทวีปเอเชียและแอฟริกา เนื่องจากหลายพื้นที่ยังขาดแคลนทรัพยากรทางการแพทย์ อันดับที่ 2 งู เป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วว่างูคือสัตว์ที่อันตรายมาก ทั่วโลกมีผู้คนเสียชีวิตจากการถูกงูกัดมากกว่า 100,000 รายต่อปี แต่ที่เลวร้ายยิ่งกว่าการถูกงูกัดนั่นก็คือปัญหาการขาดแคลนยาต้านพิษงูหรือแอนตี้วีนอม งูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกคืองูไทปันโพนทะเล อันดับที่ 1 ยุง อาจเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจสำหรับหลายคน แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่า สัตว์ที่อันตรายที่สุดอันดับหนึ่งของโลกก็คือ สัตว์ตัวจิ๋วอย่างเจ้ายุงนั่นเอง ยุงคือแมลงดูดเลือดที่น่ารำคาญ และเป็นพาหะนำโรคร้ายต่างๆสู่มนุษย์ เช่น ไข้เลือดออก มาลาเรีย เท้าช้าง ไข้ปวดข้อยุงลาย หรือชิคุนกุนยา และไข้สมองอักเสบ ยุงเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของผู้คนทั่วโลกถึง 750,000 รายต่อปีเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับสัตว์ที่อันตรายที่สุดในโลกที่เราได้นำมาฝาก ในวิดีโอหน้าเพื่อนๆอยากให้รู้ไว้ใช่ว่า just facts นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์มาบอกเราได้นะคะ สวัสดีค่ะ